พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องการกรอกแบบรายการกันนะครับ การกรอกแบบรายการต่างๆ มีความสำคัญมากในชีวิตประจำวัน เนื่องจากการติดต่อกับสถานที่ราชการ หรือหน่วยงานใดๆ มักจะต้องมีการกรอกแบบรายการตามระเบียบ ทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการติดต่อทำธุระ และเก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งแต่ละแห่งจะมีแบบรายการต่างๆกันไปตามวัตถุประสงค์ เช่น ใบฝากธนาณัติ ใบฝากเงินและใบถอนเงิน แบบฝากส่งพัสดุไปรษณียภัณฑ์นะครับ